เออเป็นคนดังในโลกออนไลน์ทั้งคู่นะ
เออ แล้วก็คือ
อันนี้ต่อยกันจริงใช่ไหมมีเรื่องกันจริงๆใช่ป่ะ
จากในภาพก็ดูเหมือนมีจริงๆนะแต่คนที่มุงดูก็งงเหมือนกันว่าอันนี้คือยังไงคือทะเลาะกันจริงๆใช่ไหมเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นภายในงาน meeting รถมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกในชีวิตจัดขึ้นที่แหลมแม่พิงอำเภอแกลงจังหวัดระยองคือมันเป็นงาน meeting แล้วเหมือนสองคนนี้มาเจอกันเขาบอกว่าพอหลังจากที่ไปถีบร้านแล้วพยายามจะมาเคลียร์กันแต่เคลียร์กันไม่ลงตัวไงมันก็เลยภาพเป็นคลิปที่ต่อยกันเมื่อสักครู่นี้แล้วถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อุ้ย เออทำไมต้องไปพังร้าน
ต้นเรื่องมันเกิดจากอะไรขึ้นเขาบอกว่าหลังจากที่ตบอันนี้เลยอะไปจบที่โรงพักแล้วสาเหตุเขาบอกว่าคือคุณแจ็คแป๊บโฮเนี่ยเอารถมอเตอร์ไซค์คันแรกในชีวิตไปโชว์ในงานเขาไปโชว์ตามปกติไปร่วมงานด้วยแต่เมลายเนี่ยเข้ามาพูดคุยตามปกตินะแล้วก็เหมือนไปจับจับทำให้รถของแจ็คเนี่ยเสียหาย
อ๋อ
เกิดความไม่พอใจกันเกิดความไม่พอใจหลังจากนั้นเนี่ยคุณแจ็คไปถีบร้านของคุณเมย์หลังจากนั้นก็เลยเป็นคลิปต่อยกันแบบนี้